สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้นะคะ คือเป็นกางเกงขาบานค่ะ และจะไม่มีขอบข้างหน้าเราจะมีป้ายด้วยนะคะ คือเรามาทำกันเลยค่ะ เราหากระดาษมา1ชิ้นนะคะ เต็มชิ้นเลย ชิ้นยาวเลย เราจะวัดเข้าจากริมกระดาษค่ะ5นิ้ว วัดเข้ามา5นิ้ว แล้วเราก็เอากระดาษเนี่ยค่ะ ทบไปแบบนี้ที่เราทำแบบนี้เราจะกลิ้งไปส่วนที่หลังออกมา พอเราได้แล้ว เราเข้าจากขอบกระดาษเนี่ยค่ะ2นิ้ว แล้วเราตีตรงเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาหาเส้นเป้าลึกเลยค่ะ เป้าตัวนี้27นิ้วนะคะ หารด้วย2ลบด้วย2นิ้วครึ่ง ก็เท่ากับ11นิ้วครึ่งค่ะ เราได้แล้วเราวัดจากขอบนี้ลงมาเลยค่ะ11นิ้วครึ่ง ค่ะ พอเราได้แล้วเราจะมาดูการหาเป้าชิ้นหน้านะคะ เป้าชิ้นหน้าเราเข้าจากริมกระดาษเนี่ยค่ะ นิ้วครึ่ง ช่วงเอวเข้า2นิ้ว พอเราได้แล้วเราตีเชื่อมต่อกันเลยค่ะ ตีตรงมาที่เส้นเป้านี้ พอเราได้แล้วเราหาเส้นสะโพก สะโพกตรงนี้เราขึ้น3นิ้ว ขึ้นจากเส้นเป้า3นิ้ว เราตีเลยค่ะ ช่วงตรงจุดนี้นะคะ เส้นนี้คือเป็นเส้นเป้า เราจะมาดูเส้นเป้าหน้าค่ะ เป้าหน้าตัวนี้ เราขึ้นจากเส้นที่หาเส้นเป้าลึกเนี่ยค่ะ เส้นนี้ขึ้น3กระเบียด เรามาร์กไว้แล้วค่ะ คือเป็นจุดเส้นเป้าหน้า การหานะคะ การทำเราจะวาดเราจะเข้าตรงจุดนี้ค่ะ ประมาณ1เซนเป้าหน้า1เซน1เซน แล้วเราตีเชื่อมต่อมาตรงจุด3นิ้วเนี่ยเลยค่ะ คือเป็นเส้นเป้าหน้า พอได้แล้วเราโค้งจากเลยค่ะ โค้งไปที่จุด3กระเบียดเส้นเป้าหน้า เราจะมาหาความยาว ความยาวตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ35นิ้ว เราวัดเลยค่ะ พอเราได้แล้วเราตีตรงเลยค่ะปลายขา แล้วเราก็จะมาหาเส้นสะโพกกันนะคะ สะโพกตัวนี้38นะคะ38เรามาหารด้วย4ก็ได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ9นิ้วครึ่งค่ะ เราวัดตรงจุดนี้เลยนะคะ9นิ้วครึ่ง นี่ค่ะเรามาร์กไว้ก่อนเลยเราตีตรงไว้ก่อนเลย9 นิ้วครึ่งเรามาดูช่วงเอว เอวตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ32 นิ้วนะคะก็ได้ หารด้วย4ก็ได้8 นิ้วค่ะเราวัดจากจุดนี้นะคะคือชิ้นหน้า วัดมาเลยค่ะ8 นิ้ว ชิ้นหน้าเราจะบวกไม่เยอะนะคะเพราะเราจะต้องมาปิดเกตทำขอบเราบวกครึ่งนิ้วครึ่งนิ้ว นี่คือส่วนของชิ้นหน้านะคะ ค่ะพอเราได้แล้วเราจะมาหา เกณฑ์การวางผ้านะคะคือเราเอาส่วนของชิ้นหน้าเนี่ยค่ะ มาวัดถึงเส้นสะโพกแล้วเราแบ่งครึ่ง หาเกณฑ์การวางผ้านะคือได้เส้นนี้ เราก็วัดตลอดแนวเลยค่ะไปถึงเส้นชายได้5 นิ้วครึ่ง5 นิ้วครึ่ง พอเราได้แล้วนะคะเราก็ตีเลยค่ะตีตรงได้เลย ตีตรงคือเกณฑ์การวางผ้าของชิ้นหน้านะคะค่ะเราก็จะมาดูเส้นเป้าหลังกันต่อ เป้าหลังเราจะออกจากจุดนี้นะคะ เราเอาเป้าหลังยื่น2 นิ้วครึ่งถึง3 นิ้ว พอเราได้แล้วเราจะเข้าจากจุดนี้ค่ะชิ้นหน้า อยู่ในเกณฑ์ประมาณนิ้วครึ่ง คือเป็นส่วนของชิ้นหลังนะคะแล้วเราตีเลยค่ะตีโยงมาที่ตรงจุดเส้นเป้าหลังตีมาตรงจุดนี้เลยค่ะ พอเราได้แล้วเราจะมาวาดเป้าหลังกันนะคะเป้าตรงนี้เราจะวาดเส้นนอนๆมาตรงนี้เลยค่ะโค้งมานี่เราได้เส้นเป้าหลังแล้วนะเป้าหลัง เราจะมาดูเอวเป้าหลังกันต่อ ตรงกลางกึ่งกลางเป้าหลังนะคะเราจะขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3 กระเบียด แล้วเราก็จะวัดเลยค่ะวัดเอว เราได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณเอวได้8 นิ้ว เราบวกเกตอยู่ในเกณฑ์ประมาณครึ่งนิ้วพอค่ะชิ้นหลัง แล้วเราก็จะตีเลยค่ะจากจุด3 กระเบียดตีตรงมาที่ตรงเฉียงมาตรงจุดเส้นเป้าหลังเอวหลังค่ะ พอได้แล้วเราก็จะมาวาดเอวกันเลยค่ะ นี่คือเอวชิ้นหน้าตีตรงมาเลยค่ะ เราจะมาดูปลายขาการหาปลายขานะคะเราจะมาดูเอวถึงเข่าด้วย ถ้าเราไม่ได้วัดของลูกค้ามาเราจะเอาเกณฑ์เส้นเป้าลึกเนี่ยค่ะ มาแบ่งครึ่ง ได้เท่าไหร่ ขึ้น2 นิ้วครึ่ง 2.5 แล้วเราตีไปเส้นเข่า เราจะมาดูปลายขาปลายขาตัวนี้เราหาได้ประมาณ24 นิ้วนะคะลบ1 นิ้วเท่ากับ23เราเอา23ตั้งเลยค่ะ แล้วมาแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่ง ได้ 5.3 กระเบียดก็คือช่วงนี้ค่ะ ข้างละ 5.3 กระเบียด คือเส้นนี้ เส้นนี้นะคะ พอเราได้แล้วเราตีเลยค่ะตีตรงไปเลยจากเส้นสะโพกนะคะ นี่คือเส้นข้าง ตรงจุดนี้ปลายขาตรงเป้าเราก็ตีตรงเหมือนกันเลยค่ะ เพราะจะเป็นขาตรง ตรงนี้เส้นเป้าหน้า แล้วเราจะมาดูเส้นเอวหลังกันต่อนะคะ เราจะมาหาสะโพกหลังต่อสะโพกเราหาเส้นนี้ เราได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ9 นิ้วเราจะบวกอีกครึ่งนิ้วคือเส้นนี้นะคะ เราก็ตีเลยค่ะนี่คือเส้นเอวที่เราได้เราตีมาเนี่ยค่ะเส้นสะโพก แล้วเส้นปลายขาเราจะวัดเพิ่มขึ้นอีก1 นิ้ว ปลายขาแถบนะชิ้นหลังก็เพิ่มอีก1 นิ้ว แล้วเราก็ตีเลยค่ะ ตีตรงที่เรามาเพิ่มอีก1 นิ้วนี่เลย ค่ะเราตีตรงเลย ชิ้นหน้าเหมือนกันค่ะตรงจุดนี้เราก็จะเพิ่มอีก1 นิ้ว เราตีตรงเลยค่ะตีตรงนี้คือให้อ่อนช้อยนิดนึงแล้วตรงขาล่างเราตีตรงเลยค่ะ ตีเชื่อมมาจุดข้างล่างเลย ค่ะพอเราได้แล้วเราจะมาวาดเกล็ดหน้ากันต่อนะคะเกล็ดหน้า เราตีตรงขึ้นนี่เลยค่ะ เกล็ดหน้าเราบวกครึ่งนิ้ว เกล็ดยาว4 นิ้วครึ่ง เราวาดเลยค่ะ นี่คือส่วนของชิ้นหน้าค่ะนี้เราได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาวาดชิ้นหน้ากันต่อ ของเราจะทำเป็นแบบว่าเราจะกลิ้งชิ้นหลังออกมานะคะเราขอตัดก่อน กลิ้งออกมาเลยค่ะเรากลิ้งชิ้นหลังนะคะนี่คือเส้นชิ้นหลัง เป้าชิ้นหลังนี่คือเส้นสะโพก นี่คือเส้นเอว นี่ปลายขาล่าง ตรงนี้คือเส้นเข่านะคะ ตรงนี้คือปลายขา ค่ะพอเราได้แล้วเรากลิ้งออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตัดชิ้นหลังออกก่อนค่ะ เรานำส่วนชิ้นหน้าไว้ก่อนเดี๋ยวเราก็จะต้องมาสร้างกันต่อนะคะชิ้นหน้า นี่ค่ะเราขีดตามเส้นที่เรากลิ้งออกมาได้เลย นี่คือเส้นสะโพก ตรงนี้คือปลายขา นี่คือขาข้างนะคะด้านข้าง เราตีเลยค่ะ ตีตรงเลยนะคะ นี่ด้านข้างค่ะ พอเราได้แล้ว เราจะมาหาเกล็ดหลังกันนะคะตรงนี้ เกล็ดหลังเราวัดจากเอวเลยค่ะได้8 นิ้วครึ่งเราเกณฑ์นะคะการทำนะคะเราได้8 นิ้วครึ่งแล้วเรามาแบ่งครึ่ง เราก็จะนับจากส่วนตรงนี้ค่ะ4 นิ้วครึ่งเราก็จะวัดจากตรงนี้ค่ะให้เป็นเส้นขนานมา4 นิ้วครึ่ง เกล็ดก็จะเฉียงๆนะคะ เกล็ดยาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณ4 นิ้วครึ่ง เกล็ดใหญ่ข้างละครึ่งนิ้ว โทษทีค่ะครึ่งนิ้วก็ได้ข้างละ1กระเบียดเราวาดเลยค่ะเพราะเราจะมาปิดเกล็ด จะทำให้ เกล็ดเราจะทำเกล็ดไม่ใหญ่มากนะคะ เราจะมาปิดเกล็ดกันเลยค่ะเราทำชิ้นหลังกันต่อเลย เราปิดเกล็ดตายเลยค่ะชิ้นหลัง ค่ะเราปิดเลยค่ะแล้วเราจะมาวาดชิ้นหลังกันต่อนะคะชิ้นหลังช่วงเอวเราได้เส้นนี้ ช่วงเอวข้างชิ้นหลังเราจะลงครึ่งนิ้วนะคะ ตรงนี้ เศษ1/2ก็คือครึ่งนิ้วเราจะวาดเลยค่ะวาดโค้งๆมาที่จุดเอวข้าง แล้วเราก็จะมาดูเลยค่ะการต่อเราจะต่ออยู่ในเกณฑ์ต่อช่วงเอวอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3 นิ้ว เนี่ยค่ะเราวาดเลยค่ะ3 นิ้ว นี่ค่ะคือเส้นรอยต่อชิ้นหลัง เนี่ยค่ะได้แล้วนี่คือต่อผ้า ตรงนี้คือขอบเอวบน นี่คือส่วนของชิ้นหลังเราวาดได้แล้วนะคะคือชิ้นหลังสำเร็จแล้ว คือชิ้นหลังเราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อเลยค่ะ ชิ้นหน้าเราได้เกล็ดแล้วนะคะ เราปิดเกล็ดก่อนค่ะ ค่ะพอเราปีเกตได้แล้วเราจะมาวาดเลยค่ะชิ้นหน้าเราจะลงครึ่งนิ้วนะคะจากเส้นนี้คือเส้นของชิ้นหน้า นี่ค่ะชิ้นส่วนคือชิ้นหน้านี่คือเราจะลงครึ่งนิ้วคือเส้นนี้ แล้วเราจะวาดเลยค่ะ เอวข้างเราจะลงอีกครึ่งนิ้ว เราวาดเลยค่ะจะทำให้สวยขึ้นเอวโค้งๆนี่ค่ะ นี่คือส่วนของชิ้นหน้าเราได้แล้วแล้วรอยต่อเราจะต่ออยู่ในเกณฑ์ประมาณ3นิ้ว ค่ะนี่3นิ้ว นี่คือข้าง นี่คือชิ้นหน้ารอยต่อนะคะตัวนี้จะเป็นซิปข้างนะคะซิปข้างเราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณการใส่ซิป8นิ้ว แต่เราต้องซื้อซิปซ่อนอยู่ในเกณฑ์ประมาณ9นิ้วนะคะค่ะพอเราได้แล้วตรงจุดนี้เราจะทำเป็นเส้นป้ายนะคะ การป้ายชิ้นหน้าเราจะกลิ้งออกมาเลยค่ะนี่คือเป้าหน้า เราจะตี ช่วงชิ้นหน้านี้นะคะตรงปลายขาเราจะเฉียงเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ1นิ้ว นี่เลยค่ะ เราตีเฉียงมาได้เลยจากเส้นเป้านะคะ เนี่ยค่ะตรงจุดนี้โทษทีค่ะตรงจุดนี้เลยเราตีมาเลย ตรงนี้เราเข้า1นิ้วนะคะชิ้นหน้าเราตีตรงเส้นเป้านี้ได้เลยค่ะเพราะเราจะต้องต่อตรงจุดเส้นเป้าเนี่ยค่ะตรงจุดเนี้ยคือเส้นเป้าหน้า แล้วเราจะกลิ้งออกมาเลยนะคะกลิ้งชิ้นหน้าออกมาเราหากระดาษมา1ชิ้นเลยค่ะ แล้วเราจะมาประกอบให้ดูนะคะว่าถ้าเรากลิ้งออกแล้วมันจะได้เป็นรูปไหน นี่ค่ะเราหากระดาษมา1ชิ้น เรากลิ้งเลยค่ะ คือกลิ้งขาด้วยนะคะ คือชิ้นข้าง แล้วเราจะกลิ้งตรงแค่ช่วงจุดรอยต่อนะคะรอยต่อชิ้นหน้าช่วงเอวเพราะว่าการป้ายเราจะป้ายแค่ตรงจุดเส้นนี้นะคะ ช่วงนี้ตรงนี้เลยค่ะตีตรงนี้ได้เลย นี่เลยค่ะที่เราตีเข้า1นิ้ว นี่คือเส้นเข่า ค่ะพอได้แล้วเราเอาออกเลยนะคะ แล้วเราจะมาตีเลยค่ะตีส่วนที่เรากลิ้งออกมา เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าให้ดูนะคะว่าการเข้าเป็นแบบไหน นี่คือจุดเอวค่ะ นี่คือจุดเป้าคือเป็นเส้นตรงคือเป็นการป้ายเลยนะคะ นี่คือเส้นข้าง ค่ะเราจะตัดกันเลยนะคะ ค่ะนี่เราก็จะได้แล้วนะคะคือชิ้นป้ายหน้าค่ะ ชิ้นนี้เราป้ายเท่ากันเราจะตัด2ชิ้น ค่ะเราก็นำส่วนชิ้นหน้าก่อนค่ะมาตัด จะมาตัดให้ดูนะคะว่าวิธีการทำแบบไหน เราตัดชิ้นข้างก่อนค่ะ ค่ะนี่เราได้แล้วเราตัดชิ้นนี้นะคะ ค่ะนี่คือส่วนของชิ้นหน้า นี่คือส่วนของชิ้นป้าย นี่ค่ะเราจะทำให้ดูได้เลยค่ะตรงจุดนี้ การเข้านะคะตรงนี้เราจะตัดตรงจุดนี้ออกเราจะต่อค่ะเราจะต่อตรงช่วงเอว นี่คือชิ้นบนที่เราต่อนะชิ้นบน ค่ะเราวางไว้ก่อนวิธีการทำค่ะเราก็จะมาวางผ้าเลยค่ะชิ้นบนนี่1ชิ้นเราตัดผ้า2ชิ้นพอเราทำแล้วนะคะชิ้นบนเนี่ยเรามาเข้าตรงจุดนี้เลยค่ะเข้ากับชิ้นหน้า นี่ค่ะเราเข้าได้เลย เรามาใส่ซิปข้าง พอเราได้เราเข้าชิ้นหน้านี้ได้แล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็นรอยเปิดข้างหน้าเนี่ยค่ะจะเปิดแหวกออก ชิ้นข้างนี้เราต่อนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเข้าเส้นเอวอีกต่อเด่น นี่ค่ะเส้นเอว นี่ค่ะเราได้แล้วแพทเทิร์นคือกระโปรงป้ายหน้า ตรงข้างนี้เราจะเข้าพร้อมกันและจุดหน้านี้คือจะมีการเปิดขึ้นอีกหนึ่งชิ้น ค่ะ และนี่คือส่วนของชิ้นหลัง ค่ะนี่อีกหนึ่งชิ้นชิ้นหลัง นี่คือส่วนของชิ้นหน้า เราใส่ซิปข้างค่ะจากสุดนี้เลยนะคะสุดลงมาตรงนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ8นิ้ว8นิ้วเราเย็บล็อกเลยค่ะเย็บล็อกแต่การหาซิปเราต้องหาซิป9นิ้วนะคะให้เผื่ออยู่ในเกณฑ์ให้เหลืออยู่เกณฑ์ตรงนี้1นิ้วค่ะ ค่ะวิธีการทำเสร็จแล้วนะคะคือกางเกงขาตรงป้ายข้างค่ะป้ายหน้าค่ะป้ายหน้านี่คือเปิดข้างหน้า ค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ